ค่ะ
ยังไงบ้างคะพี่เกด
ก็เต็มไปด้วยสาวเซ็กซี่ค่ะมองอุ๊ยมองไปทางไหนก็เจอแต่สาวเซ็กซี่ค่ะ ใช่
แอนชีล่ะคะ
ก็สาวเซ็กซี่ที่มีความมั่นใจเนาะมา
เออ
แบรนด์ตรงแบรนด์ Victoria's Secret ถูกจริตมากเลยค่ะ
ถูก จริตเลย เออเป็นไงบ้างวันนี้กับการเปิดสาขาใหม่ของ Victoria's Secret นะพี่เกดกันก็เลยพี่แอนกันเลย
ก็จำได้ว่าตอนแรก ๆ เลยที่ Victoria's Secret เข้ามานี่ก็จะแบบเป็น kiosk เล็ก ๆ ขายแต่พวกครีม
เออเออเออ
อะไรน้ำหอมอะไรเงี้ยแล้วแบบว่าโตที่เมืองนอกไงแล้วก็ใส่ตั้งแต่เด็กก็เลยแบบว่าโอ้ยนี่สะใจเลย แต่ finally มาแบบเต็มช็อปแล้วก็หลายช็อปด้วยหลายสาขาด้วยแบบสะใจแล้วค่ะ
เออเออ เออเดินไปไหนก็เจอเนาะเดี๋ยวนี้
ใช่ค่ะก็ซื้อมาใส่ยั่วไปเรื่อย
เออพี่เกดจะชอบแบบเป็น feel แนวไหนอะไรยังไงคะ
เออ
ๆ
สไตล์ไหน
มีแบบ
เซ็กซี่เท่านั้น
เออ
ค่ะ
อ่ะแอร์ล่ะคะแอร์คะ
แล้วพี่แอนล่ะคะยังไง
สำหรับแอนนะคะ แอนจำได้ว่าแอนดูแบบพวก Victoria's Secret Show อะไรอย่างงี้มาตั้งแต่เด็ก
เออ
ก่อนที่แอน ต้องเริ่มใส่เสื้อในอีกก็เลยจำได้ว่า <laughs> อยากรีบโตจะได้ใส่เสื้อในของ
เออเออ
Victoria's Secret ก็รู้สึกว่า
เออ
happy ที่เราสามารถเดินเข้าไปซื้อได้แล้วที่เมืองไทยค่ะ
อืม
แล้วก็มีของที่เลือกได้มากมายเลย
เอออย่างแอนเป็นแบบยังไงแบบมันจะมีหลายคอลเลกชัน
สไตล์เออสไตล์ไหนแนวไหน
สาวแซ่บสาวหวานอะไรอย่างเงี้ยของแอนจะเป็นแนวไหน
สาวแซ่บสิคะ
ถามได้นะคำถามเนี่ย
เราก็ความมั่นใจเนาะ
ได้เข้าไปดูหรือยังคะพี่เกดพี่แอนเออ
เออ เออได้เข้าไปดูเมื่อกี้ยังคะ
ค่ะไปดูอย่างน้อยเดือนละครั้งค่ะดูหลายรอบแล้ว
เล็งไว้ไหมคะว่าอยากได้ตัวไหนเป็นพิเศษ
อ๋อมีเกือบทุกชุดแล้วค่ะ
เออมันสบายยังไงอะพี่เกดแบบว่าพอเราได้ใส่
Victoria's Secret
คือ Victoria's Secret เนี่ยชุดชั้นในเนี่ยสามารถสำหรับผู้หญิงทุก body ทุกไซส์
อ่า
นะคะจะไซส์เล็กไซส์ใหญ่ไซส์ยาวไซส์สั้น whatever นะคะมีหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่สนใจที่อยากจะใส่แล้วรู้สึก safe รู้สึกสวย รู้สึกเซ็กซี่รู้สึก comfortable ก็คือ Victoria's Secret ตอบสนองหมดค่ะ
อ่ะสุดท้ายฝากเลยค่ะกับสาขาใหม่ครั้งนี้
เอาเลยลูก
ค่ะก็อยากฝากสาขาใหม่ของ Victoria's Secret นะคะที่สยามเซ็นเตอร์ชั้น M ค่ะมากันเยอะๆเลยมีของเลือกมากมาย แล้วใครที่กำลังหาซื้อของขวัญคริสต์มาสอยู่อะไรก็มาเลย
ว้ายเออเออเออ ตรงจุดน้ำหอมก็มีเนาะ
น้ำหอมโลชั่นทุกอย่างครบค่ะ
เออเออเออ ขอบคุณค่ะพี่เกดฝากหน่อยค่ะพี่เกดสุดท้าย
นั่นนะคะเหมือนน้องบอกเลยค่ะ ก็คือว่าส่วนมากนะคะ ผู้ชายก็มาซื้อได้เพราะส่วนมากเขาก็จะมาซื้อให้แฟน
เออ เออ
หรือคุณภรรยาอะไรอย่างเงี้ยมาเลือกเองเลยก็ได้ว่าคุณอยากเห็นแฟนคุณใส่แบบไหนใช่ไหม
เออ จะได้ถูกใจเนาะถูกใจทั้งสองฝั่ง
ก็เป็นของขวัญ แน่นอนค่ะ
Merry Christmas เลย
ถูกต้องค่ะ
โอเคค่ะเรียบร้อยค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะพี่เกดจะสัมภาษณ์หนูต่อนะคะไม่เดียว
ขอบคุณนะคะสวัสดีจ้าสวัสดี อะไรนะ
เดี๋ยวสัมภาษณ์หนูต่อไม่เดียวแต่ว่า
อินเสิร์ตก่อนนะคะ
อ๋อได้
insert
แม่ขอ insert ก่อน
There. Oh, I got on a bike accident and my ankle
อันนี้กูได้ได้
I'm okay.